อ๋อ อ่ะ <coughs> เป็นหวัดหรือเปล่านะ รู้สึกแปลกๆอยู่เรื่อยเลย หัวก็มึนตึ๊บไปหมดอะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ชาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่ชายของฉันกลายเป็นคนน่ารักสุดๆไปซะแล้ว
เธอกล้ามาวางยาพี่ได้นะ
หนูฝันว่าอยากเล่นเกมแต่งตัวกับน้องสาวมานานแล้ว ให้พี่สาวสอนไหม ถ้าเกิดเรื่องอะไรก็ว่าจะช่วยอยู่หรอก
ไหนๆก็น่ารักขึ้นแล้ว ต้องแต่งตัวให้ดีหน่อยนะ คิดว่าพี่ตัวเองเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
เป็นเด็กไม่ได้เรื่องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่มีวินัยในตัวเองกลางคืนไม่หลับไม่นอน เอาแต่เล่นเกมน่าสงสัย ได้เวลาต้องไปทำงานแล้ว
ให้ใช้ร่างกายหาเงินเหรอ
ไม่ใช่ ลองใช้โอกาสนี้สนุกกับชีวิตแบบเด็กผู้หญิงไปสักพักดูสิ
ชีวิตแบบเด็กผู้หญิง งั้นกลับกันเถอะ พี่สาว